ต่อคลิป3นะคะ คลิปที่แล้วก็พูดเรื่องการเป็นตัวตน ที่แท้จริงของเราเนี่ยดียังไงใช่ไหมคะ คลิปนั้นก็จะอธิบายเรื่อง อะไรคือตัวตนจริง อะไรคือตัวตนปลอมในแบบคร่าวๆแบบที่เราเข้าใจที่กูเข้าใจนะ แต่ทีเนี้ยพอเราเป็นแล้วเนี่ย มันดียังไง คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะให้ ตัวตนจริงเราอ่ะจะถูกความคิดครอบไว้ ความคิดเราอ่ะจะสั่งตัวตนจริงเรา เช่น ให้มึงทำแบบนี้ ให้มึงเป็นคนขี้เกรงใจนะ ทั้งๆที่ตัวตนจริงเราไม่ได้อยาก พอตัวตนจริงเราอ่ะ ไม่ได้ชอบที่จะเป็นคนขี้เกรงใจ แต่ถูกความคิดโปรแกรมว่าถ้ามึงไม่ทำเนี่ย เขาจะว่ามึงนะ คนจะมองมึงว่าเป็นคนไม่ดี คน ดีจะต้องขี้เกรงใจคนอื่น ไม่ใช่แบบอะไรเงี้ย ทำตามอำเภอใจ ไอ้ตัวตนจริงของเราก็เลยต้องยอมรับทั้งที่ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่พอเราลุกขึ้นมาที่จะเป็นตัวตนจริง พวกมึงรู้ไหมว่า มันจะกลับกันอ่ะ มันจะกลับกัน ตอนนี้ตัวตนปลอมใช่ไหม พอ มันจะกดเรางี้ใช่ปะ แต่พอเราเป็นตัวตนจริง มันจะกลับอย่างนี้ ตัวตนจริงเราเนี่ย จะกดความคิด ความคิดที่เราเกิดขึ้นเนี่ย จะ support ตัวตนจริงเรา ความคิดเนี่ยเป็นเรื่องของอีโก้ เป็นเรื่องของโลกที่ถูกโปรแกรม เป็นเรื่องของโลกโลก เป็นเรื่องของมนุษย์ ถ้าใครไปฟังคลิปจะรู้ว่าเรามี3ตัวตนใช่ไหมคะ อย่างแยกกันไม่ได้คือมนุษย์ วิญญาณ แล้วก็จิตวิญญาณ เมื่อก่อนเนี่ย มนุษย์หรือความคิดมันอยู่ข้างบน มันจะคุมเราไว้ทั้งหมด แต่พอเราลุกขึ้นมาเป็นตัวตนจริงเนี่ย มันจะไล่ระดับลงไป ความคิดมันจะอยู่ข้างล่าง ความคิดเนี่ยมันจะรับใช้เรา หรือสิ่งใดๆก็ตามที่อยู่บนโลกเนี้ย ที่เขาได้ทำไว้อะเราจะเอามารับใช้ความคิด กูจะยกตัวอย่างประสบการณ์ที่ค่อนข้างชัดเจน เรื่องเอาความคิดมารับใช้ เรื่องเอาสิ่งที่อีโก้โปรแกรมไว้มารับใช้มนุษย์ มารับใช้เรา อย่างกูเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องตัวเลขเบอร์มงคลอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้ แล้วก็เข้าถึงตอนที่ไปวางเบอร์ให้น้องรจนา อยู่ๆไม่ได้ไปวางนะ อยู่น้องรจนาก็โพสต์ ช่วงนั้นน้องรจนา มีแฟนใช่ไหม เป็นกาก้าอย่างเงี้ย เราก็สงสัยอยู่แล้วว่า เฮ้ย เรื่องเบอร์มงคลเนี่ย เราก็เห็นว่าคนที่ใช้เบอร์มงคลมันก็เปลี่ยนไปตามพลังงานตัวเลขแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องจิตวิญญาณ ตอนนั้นก็ได้แต่สงสัยนะแต่ทีเนี้ยพระเจ้าก็เลยส่งให้เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจว่า เราจะใช้งานยังไง เราก็มีโอกาสได้เห็นเบอร์ของรจนา ว้าวเบอร์รจนาเนี่ย ข้างหน้าเสน่ห์ปิดท้ายด้วยเสน่ห์ตรงกลางเป็นตรงกลางเนี่ยคือตรงกลางคือตำแหน่งหัวใจใช่ไหมข้างหน้าคือบุคลิกข้างนอกที่คนมองข้างหลังก็คือบุคลิกข้างนอกตัวตน กับสิ่งที่คนเห็นอย่างเงี้ย พอเราเห็นเนี่ยอ๋อไม่น่ารจนาเนี่ยเป็นเบอร์เสน่ห์ประกบเลย มันไม่แปลกหรอกที่ตัวเขาเนี่ยจะมีคู่ไวอันนี้เราวิเคราะห์เอาเองตามสิ่งที่เราเห็นผ่านตัวเลขที่เขาถือ แต่ตัวเลขข้างในทำไมเป็นเลข479วะเรารู้ว่า479มันเป็นเรื่องของแบบ สิ่งเก่าๆอะไรเก่าๆอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่ได้รู้นะ ถึงมารู้ว่าอ๋อ อันนั้นมันเหมือนกับมีอีโก้คุมจิตเขาอยู่อ่ะ มีโอกาสได้คุยกับรจนาคุยกับน้องกาก้าถึงได้รู้ว่าอ๋อรจนาเนี่ยถูกคุมจิตหนักมากอย่างเงี้ยค่ะผ่านคือมีอีโก้ตัวเป้งเลยอ่ะคุมจิตเขาอยู่ ซึ่งจะแบบมันจะเนียนมากเขาจะไม่รู้ตัวเลยอย่างเงี้ย เราทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ถึงได้ข้อสรุปว่า ไอ้ความคิดหรืออีโก้ที่มันวางระบบไว้เราสามารถเอามารับใช้จิตวิญญาณได้ เราก็เลยแบบ เข้าใจว่าอ๋อ ไอ้ตัวเลขมงคลเนี่ยมันเป็นพลังงานจริงนะ แต่ถ้า มันวางแผนมาเพื่อ ควบคุมเราอีกทีนึง คือมันจะให้อีโก้เนี่ยเลือกเบอร์อีโก้ควบคุมเรา get ไหม แต่พอเราเปลี่ยนเนี่ยคือเราเป็นจิตวิญญาณเราเลือกเบอร์เนี่ยเพื่อมารับใช้เราเราก็เลยเปลี่ยนเบอร์ให้รจนาแก้ปัญหาอีโก้ในตัวเขาปรากฏว่ามันได้ผล เราถึง get ว่าอ๋อ นี่คือการที่เอาอีโก้หรือความคิดเนี่ยมารับใช้จิตวิญญาณอย่างเรื่องพลังงานเบอร์เนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าอ๋อ ตอนนี้เบอร์มงคลกำลังแบบปังๆมากแต่ถ้าคนที่วางเบอร์เป็นอีโก้ที่ถูกอีโก้ควบคุม ก็จะเลือกเบอร์อีโก้ มาควบคุมเราอีกทีหนึ่งให้เราหลงเชื่อหลงไปตามนั้นอย่างเงี้ยแต่พอเรามีความรู้เรื่องจิตวิญญาณกับความรู้เรื่องตัวเลขอ่ะเราถึงรู้ว่า เราอ่ะอ่านคนออกใช่ไหมคะว่าเขาคนนี้เขามีอีโก้เรื่องอะไรแล้วก็เปลี่ยนพลังงานเขาที่ ที่เป็นพลังงานอีโก้ ควบคุมเขาอยู่เอาออกแล้วใส่พลังงานที่มันไปลดอีโก้ตัวเดิมในตัวเขาก่อนเนี่ยซึ่งใช้กับรจนามันได้ผลน่ะ อันนี้กูไม่ได้ confirm นะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ลองใช้แล้วได้ผล แล้วตอนนี้กำลังวางกับตัวเองเพราะว่าตัวเองจะมีอีโก้คือมีความดื้ออย่างเงี้ย ไม่ยอม ถ้ามีแฟนก็จะ คือดื้อเงียบอ่ะ ถ้าขัดใจก็จะเงียบไม่ทำเลยซึ่งก็เห็นอีโก้ตัวนี้ในตัวเองอยู่ ก็เลยบอกรจนาว่าเฮ้ยพี่ว่าเบอร์ที่คุณใช้อยู่2 เดือนเนี่ยเพื่อที่ลดอีโก้เนี่ย พอตัวเองเอาชนะอีโก้ได้ตัวที่มีอยู่แล้วก็ เปลี่ยนพลังงานเบอร์ที่มันรับใช้เราใน step ต่อไปได้เนี่ยพี่ขอเอาตัวนี้มาลองใช้เองนะคะแต่พอเราพูดแค่วันเดียวนี่เห็นไหม เบอร์ที่เราอยากได้เด้งขึ้นหน้าเฟซเลยเราก็ได้เบอร์นั้นมาลองใช้เพื่อที่จะมา มันเหมือนกับเราอยากลองดูว่า มันได้ผลกับเราไหมอย่างเงี้ยคือเอาเบอร์ที่ลดอีโก้บางตัวของเราเนี่ยลองมาใช้ดูอย่างเงี้ย